มาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะ กับมาดามลิซ่าไม่ปล่อยให้ทีมแม่ๆได้พักกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลิซ่าไม่เหนื่อยทีมแม่ๆก็ห้ามเหนื่อยนะคะสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากับงาน Bose X Lisa นะคะ Pop Up Store ค่ะ ที่สหรัฐอเมริกาค่ะลิซ่ามีงานทุกวันอยู่ในกระแสตลอดเวลาไม่มีเหนื่อยไม่มีพักสักจริงๆนะคะ ตั้งแต่งานแข่งรถ F1 ที่ไมอามี่มาออกงานที่ Met Gala มาจนถึง Bose X Lisa Pop Up Store ที่ LA นะคะ กับลุคสาวสวยสายฝอค่ะ ผมยาวรีดตรงมีผมหน้าม้า เป็นชุดรัดรูปแบบหนังนะคะ ช่วงแขนก็จะเป็นลายตะข่ายเพื่อเพิ่มความเท่ ความแกร่ง ความแข็งแรงของผลิตภัณฑ์นะคะ หุ่นดีเชฟบะอย่างต่อเนื่องออร่าดารามากเวอร์ค่ะ แล้วทีนี้มาดามลิซ่าก็ได้มาลงรูปบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ก็จะมีทั้งรูปภาพและวิดีโอเป็นว่าเป็นโมเมนต์สุกี้หม้อรวมนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ Met Gala มีทั้งรูปภาพ เจ้าตัวก็โมเมนต์กำลังลงรถค่ะ แฟนๆ บอกว่าเหมือนชีลิซ่าชีรู้ว่าชีดังนะคะ จริต inner การลงรถนี้ หันซ้ายหันขวาการ pose การหมุนเหมือนชีรู้ตัวว่าชีนั้นสุดยอดมากๆหลงรัก Energy ลิซ่าค่ะ แฟนๆ ก็เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ตัวยงก็หนีไม่พ้นปีเตอร์อัดแห่งซีรีนค่ะ สาย support ลิซ่ามากเวอร์ แล้วก็ช่างภาพหนุ่มนิโคลัสเจลดินนะคะ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าลิซ่าร้อนแรงสุดๆ ประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยชีแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ